ลูกใหญ่ใหญ่พี่น้อง อืม ไปสามนาทีจ้ะ ไงไง พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าจ้า อันนี้อันเฮ็ดอันนี้นะบักแดงๆที่ ที่ข่อยไปตักมาจากข่อยเพิ่งตื่นอีแม่เอ้ย อันน่ะ เอามานี่เลยเอาออกจากช่องออกจากช่องแข็งเนาะจ้ะ ออกจากช่องแข็งแล้วก็มาใส่น้ำตาลเฮาก็กะเอาเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็มักเอาไปเคี่ยวใส่น้ำตาล ซี้นะ บัดนี้อัน แต่ว่าข่อยบ่มักกินแบบ ต้มข่อยมักแบบสดเนาะค่ะเนาะมันได้อรรถรสในการกิน แซ่บกินสดๆกินกับพันพัน พันคอกกะพันคอกกะแพนเค้กล่ะค่ะบ้านเราก็เอิ้นแพนเค้ก กินกับอันพวกแต่ว่าบางคนเพิ่นก็กินกับพวกเนื้อย่างพวกอัน อันเนื้อย่างหมูย่างจั่งซี้นะเขาเจ้าก็ กับอาหารฝรั่งบ้านเพิ่นเนาะ โอเคจ้า แซ่บแซ่บเด้อค่ะข่อยมัก เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องได้สองกระปุกจ้ะ ได้สองกระปุกโอ้ยมือข่อยก็จะไปจับอีหยัง เล่นน้ำดินน้ำทรายไปเนาะจ้ะพี่น้องได้สองกระปุกจ้ะ โอเคจ้า